นี่กำลังอยู่ที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเนาะเป็นที่กองอำนวยการที่ รับบริจาคเพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องชาวภาคเหนือที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมน้ำท่วมใหญ่เนาะ ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็นครั้งนี้ที่ท่วมท่วมท่วมเยอะจริงๆเนาะตอนนี้ก็จริงๆแล้วก็ รับบริจาคมาตั้งแต่เมื่อวานเนาะ วันวันนี้ก็ ก็เริ่ม เริ่มผู้คนก็เริ่มมาบริจาคเยอะขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้ไม่ได้มาเนาะและส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งที่บริจาค มาก็ได้ ทำการ ส่งไปเรียบร้อยแล้วเนาะแต่วันนี้ก็รับบริจาคอีกวันหนึ่งเนาะ นี่ นี่ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน เอ่อผู้ใหญ่บ้านประสบสะอาดอ่าผู้ใหญ่บ้านคุยอะไรหน่อยผู้ใหญ่บ้านอ้าว
ครับสวัสดีครับ ครับมื้อนี้ทางบ้านสมสะอาดก็ ตั้ง เอ่อกองอำนวยการอยู่ที่ทำการพยาบาลเนาะครับ เพื่อรอรับการบริจาคของพี่น้อง เพื่อจะนำ จตุปัจจัยต่างๆ ครับบ่ว่าสิเป็น เงินทองเสื้อผ้าหรือว่าข้าวสารอาหารแห้ง ครับเพื่อจะนำไปช่วยเหลือพี่น้องทางภาคเหนือที่กำลังเดือดร้อนอยู่ในตอนนี้เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ทางพยาบาลทางผู้ช่วย ก็ได้ตั้งกองอำนวยการรอรับบริจาคนำพี่นำน้องเฮาอยู่ ครับก็ หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆครับก็ช่วยกันไป เพราะว่าภาคเหนือภาคใต้ถ้าเดือดร้อนก็ช่วยกันเต็มที่ครับผมขอบคุณครับผม
นี่เนาะ ส่วนหนึ่งก็เอาไปตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะที่ได้ก็ส่งส่งไปเรื่อยๆเนาะนี่ก็ วันนี้เนาะก็เริ่มเริ่มเริ่มมาแล้วก็เริ่มมีแล้วเนาะนี่นี่โฆษกอยู่นี่โฆษก <laughs> อ่า อ่านี่เนาะ นี่ละ สมสะอาดก็ เริ่มมาแล้วครับ เสร็จจากไร่จากนาก็มา บริจาคกันที่นี่ ครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้าย เนาะนี่นะครับ น้ำท่วมเนาะ ครับเนาะ ช่วยกันทีละนิดทีละหน่อยคนละนิดคนละหน่อยเหมือนกับน้ำนะเนาะ คนนิดคนหน่อยก็เยอะขึ้นมาเองเนาะ จากบ้านสมสะอาด ตำบลกองโพนอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ อ้าวผู้ใหญ่ พูดอะไรกับชาวภาคเหนือหน่อย
ครับสวัสดีครับพี่น้อง ชาวจังหวัดเชียงรายนะครับ หรือว่าพี่น้องทางภาคเหนือนะครับที่ กำลังได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ขณะนี้นะครับ ตอนนี้ทางภาคอีสานนะครับ ก็ รู้สึกเห็นใจแล้วก็สงสารพวกท่านอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังรวบรวม ปัจจัยหรือว่าสิ่งของจะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง ขอให้พี่น้อง ตลอดปลอดภัยทุกท่านนะครับ ขอให้น้ำลดเร็วๆ แล้วก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านนะครับผมครับสวัสดีครับ